สวัสดีค่ะ FC น้องไอซ์สารวัตรนะคะ วันนี้นะคะมาทักทายกันอีกแล้วนะคะ โดยเราจะมาแสดงความยินดีกับน้องไอซ์กันนะคะ วันนี้นะคะ น้องไอซ์ได้รับโล่เงินจาก YouTube เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องไอซ์ยิ้มแล้วก็ดีใจขนาดนี้นะคะ FC อย่างเราเราก็ดีใจแล้วก็มีความสุขกับน้องไอซ์ด้วยนะคะ ปรบมือให้รัวๆเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับน้องไอซ์ด้วยนะคะ ที่ได้โล่จาก YouTube นะคะ ยังไงก็จะเป็นกำลังใจให้น้องไอซ์ในทุกๆเรื่องนะคะ โล่เงินจาก YouTube นะคะทำน้องไอซ์ยิ้มแก้มปริไปเลย แสดงความยินดีด้วยจ้า